จันทรุปราคาในคืนนี้ส่งผลต่อ 7 ราศีนี้โดยตรงค่ะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีพิจิก ราศีธนู แล้วก็ราศีมีนค่ะคำทำนายโดยแม่หมอดวงดีเรามาดูกันค่ะว่าคำทำนายนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ราศีมีนนะคะ ราศีมีนจะได้รับพลังงานการเปลี่ยนแปลงชัดค่ะ การเงินเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟลุกๆ งานที่ติดขัดจะค่อยๆปลดล็อกค่ะ ความรักจะชัดเจนขึ้นว่าควรไปต่อหรือหยุด การตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนค่ะคำแนะนำนะคะ ให้สวดมนต์บูชาดวงจันทร์ด้วยใจสงบค่ะ แล้วพกน้ำมนต์หรือดอกมะลิไว้เป็นสิริมงคลจะดีมากเลยค่ะ ราศีธนูนะคะ เป็นจังหวะเริ่มต้นสิ่งใหม่หลังจากเหนื่อยมา การงานมีเกณฑ์เดินทาง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเงินต้องรอบคอบขึ้นค่ะ เพราะจะมีรายจ่ายกระทันหัน ความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบคนต่างถิ่นที่ถูกใจค่ะ ทริคเสริมดวงนะคะ ให้อธิษฐานต่อหน้าพระจันทร์ด้วยประโยคสั้นๆ ขอให้ทุกการเริ่มต้นใหม่ราบรื่นค่ะ เดี๋ยวจะดี มาต่อกันที่ราศีพิจิกค่ะ ดวงการงานพุ่งแรง มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งหรือการยอมรับจากผู้ใหญ่ การเงินดีขึ้นหลังจากขึ้นจากงานเสริมค่ะ แต่ต้องระวังการใช้เงินตามอารมณ์ ความรักมีเสน่ห์มาก แต่อาจจะดึงดูดคนทั้งจริงใจและไม่จริงใจเข้ามายังไงก็ระมัดระวังนะคะ ทริคเสริมดวงค่ะ ให้พกหินจันทราหรือหยกขาวในคืนพระจันทร์ในวันนี้นะคะ จันทรุปราคาในวันนี้แล้วจะดีค่ะ ราศีกันย์ค่ะ จะได้เคลียร์คดีเก่าปัญหาเก่าออกไปทำให้ใจโล่งขึ้น การเงินเนี่ยมีคนช่วยสนับสนุน แต่อาจจะต้องระวังรายจ่ายจากครอบครัวความรักเนี่ยต้องระวังความคาดหวังสูงเกินไป อาจจะให้เกิดความน้อยใจโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ทริคเสริมดวงในคืนนี้ค่ะ เขียนสิ่งที่อยากปล่อยวางลงบนกระดาษแล้วเผาทิ้งในคืนจันทรุปราคานี้จะดีมากเลยค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ เรื่องเงินโดดเด่นค่ะ แบบค่อยเป็นค่อยไป มีโอกาสปลดหนี้หรือเจอช่องทางรายได้ใหม่ ความรักเนี่ยบางคู่พูดตรงๆเพื่อต้องพูดตรงๆเพื่อปรับตัวนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนมั่นคงอยู่แล้วจะยิ่งเหนียวแน่น การงานได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบตัวดีมากเลยค่ะ แล้วก็ทริคเสริมดวงสำหรับคืนนี้นะคะ พกเหรียญเงินหรือธนบัตร 20 บาทไว้ในกระเป๋าในคืนจันทรุปราคาแล้วจะดีมากเลยค่ะ ราศีพฤษภค่ะ หลังจากจันทรุปราคาเนี่ยเหมือนปิดประตูเก่าเปิดประตูใหม่ค่ะ งานเนี่ยจะได้เจอโปรเจกต์ใหญ่ การเงินเนี่ยมีเข้ามาก้อนโต แต่ก็มาพร้อมค่าใช้จ่ายที่ต้องวางแผนดีๆ ความรักมีโอกาสเริ่มต้นใหม่หรือเจอคนที่ใช่แบบไม่คาดคิดค่ะ ทริคเสริมดวงนะคะ ให้ตั้งน้ำสะอาดกลางแจ้งให้โดนแสงจันทร์แล้วนำมาล้างหน้าเป็นสิริมงคลดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ราศีเมษค่ะ พลังงานใหม่จะทำให้เรื่องการงานกลับมาสดใส มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังคำพูดอารมณ์ร้อนจะทำให้เสียบรรยากาศ การเงินยังพอหมุนได้ ด้านความรักอาจจะมีเรื่องให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ทริคเสริมดวงสำหรับคืนนี้ก็คือจุดเทียนสีแดงหรือสีส้มกลางแจ้งอธิษฐานเรื่องงานหรือการเริ่มต้นใหม่แล้วจะดีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายของแม่หมอดวงดีนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยในคืนนี้หลังจันทรุปราคาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ทริคเสริมดวงระหว่างเกิดจันทรุปราคานะคะเผื่อเอาไว้เสริมดวงกันสำหรับทั้ง 7 ราศีนี้ค่ะคำทำนายโดยแม่หมอดวงดีและนี่คือข่าวดีดวงดีขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีค่ะ